สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพอดีว่าเราก็มานั่งนั่งนึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้จักกันมาแบบสองปีแล้วป่ะคือก่อนที่จะ
ให้พูดใหม่สิบสองปีแล้ว
ไม่คือตอนคบเนี่ยคือสิบเอ็ดปีแต่คือก่อนคบที่แบบว่าที่เธอมาขอเราเป็นแฟนแล้วเราก็บอกว่าไม่อะเรายังไม่อยากจะเป็นแฟนเธออะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณปีหนึ่งถูกป่ะที่เธอแบบตามจีบตามต่อเราตลอดเวลาแล้ว
ให้พูดใหม่ว่าใครจีบใครเธอนั่นแหละ
มึง มึง
เธอนั่นแหละ
วันนี้นะคะเราก็รู้จักกันมาสักแบบสิบสองปีแล้วคือแบบแทบจะครึ่งชีวิตแล้วนะคะก็เลยแบบว่าอยากจะอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยรู้ใจกันมากแค่ไหนจริงเหรอ
ไม่มีใครรู้ใจมึงมากมากกว่ากูละเอาจริง
จริงเหรอวันนี้จะมาเล่นเกมทายใจไงว่าแบบเราจะใจตรงกันไหมเขาจะลงปะอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าใครทายผิดมากกว่าสามครั้งอย่างเงี้ยหมื่นนึงแล้ววะ
ว่า อะไรนะเอาดิ ช่วงนี้ยิ่งช็อตอยู่
คำถามแรกเป็นของใครก่อน
เนี่ยแค่ต่อยิงฉุบกูยังชนะมึงแล้วเลยอันนี้คือให้เขาถามเธอถูกป่ะตอนนี้เขาชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด
ไม่ต้องคิด ยากไปป่ะไอ้สัสกูมึงคิดว่ากูอยู่ใน
เอ้า
Discord มึงเหรอฮะกูถามหน่อย
เธอก็ต้องบอกมา
อะไรวะ
ห้ามห้ามห้ามลุกห้ามไปมองจอคอมกูด้วยเธอก็คงไม่รู้หรอกว่าเขาชอบเล่นเกมอะไรไหมเพราะเขาเล่นหลายเกม
เฉลยไม่ใช่ยังไม่เฉลย
อ่ะอ่ะ
กูจะทายให้มึงอ่านว่าชื่อเกมนี้ชื่อว่าหนึ่งสองสาม
<laughs> ขอโชว์ด้วยวะมันเขียนว่ากูจะไปรู้ไหมไอ้สัตว์ เอาแล้วคือเธอยอมแพ้เลยเหรอ
ก็ต้องยอมแพ้ปะกูจะไปรู้ป่ะไอ้เหี้ย
โอ้ ชื่อเกมว่า Valorant ครับผม Valorant
เออจริงๆกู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 รู้แหละว่าเป็นอะไรนะแต่กูไม่อยากพูดต่อไปคำถามกูบ้าง
เขาตอบได้ทุกอย่างอยู่แล้วที่เป็นเธอเอาจริงเขารู้หมดอะ
จริงเหรอ เอาแบบเบเบเลยปะเบเบเลยปะเขาชอบสีอะไร
โห ยากละ <laughs> นี่ไม่รู้สีแบบไหนสีแบบไม่ได้เกี่ยวกับแบบพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าคือสีเลยใช่ปะ
ไม่ได้เกี่ยว คือสีเลย
มีสีเดียวอ่ะที่เธอชอบใช่ปะวะ
มา
อ่ะเธอเธอไปอ่านเองไหม
สี ม่วงสี
สีเขียว <laughs> ชอบสีเขียวได้ไงวะ
กูชอบสีเขียวเพราะกูเกิดวันพุธ
ชอบสีเขียวเหรอวะ
จริงๆอ่ะชอบหลายสีแต่ว่าเขาจะรู้ว่าจริงๆ
อ่ะแล้วม่วงชอบปะ
จริงๆก็ชอบทุกสีขาวดำม่วงเขียวแดงเหลืองส้มชมพูถ้าได้เลือกสีหนึ่งเราก็จะเลือกสีเขียวเพราะว่าเขียวเนี่ยเหนียวซับค่ะทุกคน
เหรอ ตาเขาอ่ะ
อืม
อ่าน้ำยาพอร์ตที่กูชอบที่สุด <laughs> อันนี้คือมันอยู่กับเขามาประมาณห้าหกปีแล้วถูกปะ
กูรู้กูรู้กูรู้กูว่าน่าจะใช่ ถ้ากูรู้อันเนี้ยกูว่ามันโคตรอัจฉริยะ
เธอไม่รู้หรอกจะรู้ได้ไงวะ
หนึ่ง สองสาม
รู้ได้ยังไงอะ เฮ้ยเธอรู้ได้ไงอ๋อไอ้เหี้ยมันวางตั้งอยู่ตรงนี้สัตว์
ไม่เห็นที่มันชอบคือ
ใช่ไหม เฮ้ยเธอรู้ได้ไงมาโบโลเขียวมาโบโลกรีนครับ เธอได้หนึ่งแต้มแล้วนี่เธอได้หนึ่งแต้มแล้ว
อย่าคำถามกูไม่ไม่ยากเลยกูต้องจัดฟันกี่เดือน
มันมีแบบเป๊ะด้วยเหรอมันก็ประมาณไม่ใช่เหรอ
อืม นี่มันไม่มีประมาณมันก็ต้องเป๊ะดิรู้เหรอ
รู้
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
รู้ดิ
รู้ได้ไง
อ่ะ
มึงทำไมเขียนยาวจังวะเฮ้ย
ไงเท่าไหร่
เจ็ดเดือนค่ะทุกคน เฮ้ยคำถามมันง่ายไปเหรอคำถามต่อไป
ถามว่า
ว่า
เขาชอบกินอะไร อาหารอาหารที่เขาชอบมากที่สุด
ง่ายเหี้ยๆรู้รู้
ถามจริงเธอรู้เหรอ เธอจะรู้ได้ไงเธอจะไปรู้ได้ไงเธอไม่รู้
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
กะเพราไข่ดาว
กะเพราหมูกรอบเกือบแล้วเกือบแล้วกะเพราไข่ดาวอะไรกะเพราอะไรไข่ดาว
ก็กะเพราอะไรก็ได้แล้วก็มีไข่ดาว
ไม่ เกี่ยว
ได้ปะอันนี้ได้ปะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้ได้ปะก็เป็นกะเพราเหมือนกันอะยังกูได้ครึ่งคะแนน
ไม่ได้ อ่าได้ครึ่งคะแนนได้ครึ่งคะแนนไหม
รถยี่ห้อคันต่อไปที่ออนอยากได้คือยี่ห้ออะไรคือยี่ห้ออะไร
<laughs> โอ้ อ๋อไอ้เหี้ยนี้ก็ง่ายดิคือมึงมีกี่ยี่ห้อเนี่ย
เอาต้องรู้ดิว่าอยากได้ยี่ห้ออะไร
ตั้งใจจะซื้อใช่ปะคือเลย
อันนี้จากใจกูจริงๆเลยว่าแบบจริงๆเราก็คืออยากได้มากแบบเออเอาเนี้ยแหละเอาเนี้ยดีกว่า
เออ
หนึ่งสองสามออดี้
หนึ่ง ออดี้เอ ห้า หมดแล้วทุกคนผมชนะอยู่แล้วครับ คำถามต่อไปนะครับกีฬาที่เขาชอบที่สุดแล้วก็ทีมของกีฬานั้นที่เขาชอบที่สุด
โอ้ยให้คะแนนกูมาเลยให้คะแนนกูมาเลย
เอามึงเขียนก่อนมึงรู้ได้ไง
มา พูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง ฟุตบอล
ฟุตบอล ทีมหนึ่งสองสามอาร์เซนอล
อาร์เซนอลโอ้โหยังรู้ได้ไงวะ
นี่ทุกคนอาจจะอ่านไม่ออก มาคำถามตอบ ไปอันนี้โอ้โหง่ายง่ายมากง่ายเกินไปไม่อยากแจกคะแนนหรอกเพราะว่ากูยังน้อยกว่าอยู่ออนชอบกินอะไรมากที่สุดให้เป็นแบบไม่ต้องพูดชื่อเลยให้เป็นประเภทเลย
โอ้โหอย่างนี้ก็ง่ายดิเอาชื่อมาดีกว่า
อ่ะแล้วชื่อมาเลยดีกว่าอ่ะให้สองเมนูเลยถ้าถูกภายในหนึ่งใดๆเมนูหนึ่งนี่คืออ่อนให้สุดๆอ่ะมาพูดพร้อมกันนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามยำมะม่วง
ตำซั่วปูปลาร้า <laughs> มีวะ
มี
โอเค โอเคกูรอดแล้ว
มีตำส้มปูปลาร้าด้วยแล้วก็ตำมะม่วงค่ะทุกคนออนอะชอบกินส้มตำมากตำซั่วปูปลาร้าแล้วก็ยำมะม่วงหรือตำมะม่วงหรืออะไรก็ได้ที่เป็นมะม่วงเปรี้ยวคือชอบหมดอ่ะตาเธอเหลืออีกคนละคำถาม
การ์ตูนที่เขาชอบที่สุดตอนเด็ก
โอ้โดเรมอน
เอ้ย รู้ได้ไงวะเอาดี what
โอเคกูหนึ่งคะแนนอะตากูบ้างการ์ตูนที่กูชอบที่สุดตอนเด็ก
โอ้ กูรู้กูรู้กูรู้อ่ะพร้อมกันมา
หนึ่งสองสามมารุโกะ
เซรามูน มารุโกะ
สรุปแล้วครบและสิบคำถามเออตอนนี้เอาคะแนนเท่าไหร่
ครบแล้วเหรอ หนึ่งหนึ่งครึ่งสองครึ่งสามครึ่ง
สามครึ่งของเธอก็คือสามเขามากกว่าครึ่ง
อะไรของเขามี
อะไร
หนึ่งสอง
อืมอะไร
สาม
ไหน อะไรสามอะไร
อีกข้อดิอีกข้อ
ไม่ได้ถามไม่มีครึ่ง
อีกข้อไง
อีกข้อคือรอบตัดสิน
เออคือข้อรอบตัดสิน
ถ้าเธอชนะก็คือชนะเลยอ่ะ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 เอาอีกคนละคำถามรอบตัดสินมึงไม่มีทางรู้แล้วกูก็จะไม่ให้มึงชนะโรงเรียนเออตอนที่กูเรียนประถมชื่อโรงเรียนว่าอะไร
อ่าอ่าอ่า โอ้โหกูจะรู้ไหมเนี่ย แต่กูลองกูลอง
อะไรวะชี้ให้ดูตลอดคือผ่านก็ชี้ให้ดูตลอดเลย ไม่เคยแบบว่าคือผ่านทุกครั้งก็คือโมทุกครั้ง
เคยบอกอะไรตรงๆอะไรนั่นแหละ ตรงเพ้ง ไง
โรงเรียนหรือตลาดเลยจ้ะเขียนมา
มีตรงหรือเปล่าไปให้หน่อยดิ
เขียนมา
ไปให้หน่อยขอร้อง
ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อะไร
ตรงมิง กูจำได้ว่าไอ้ปาร์คมันพูดอยู่วันนั้นน่ะมันชื่ออะไรวะโรงเรียนสอนภาษาจีนอ่ะ
เอาเร็วๆเขียนมาดิถ้ารู้ก็เขียนมา
ก็ตรงมิงไงกูตอบแล้ว
อ่ะเอามาอ่านสลับกันอ่านสลับกันอ่าน
ไอ้นี่ไงตรงมิ้นถูกแล้ว
แล้วอันนี้งงเหมือนกันเนาะ
ไม่ก็กูเขียนผิด
สรุปไม่ใช่มันคือโรงเรียนธัญวิทยาหรือชื่อเล่นๆเรียกว่าตรงมิ้นคือเหมือนไม่รู้ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนมีแบบสอนภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยคือเรียนตั้งแต่เด็กแต่ว่าแบบเอาไปแค่ครึ่งคะแนนค่ะ อ่ะเท่ากัน
อ่าอ่าเท่ากันเท่ากันอ้าวแล้วเธอรู้ป่ะโรงเรียนเขาโรงเรียนอะไร
เสมอ ก็ไม่รู้ไงกูก็ได้เสมอกูก็ไม่เสียหาย
อ๋อโอเค
อ่ะ
ได้
โอเคงั้นรอบสุดท้ายจะเป็นคำถามที่คือเขียนคำถามขึ้นมาเลยต่างคนต่างเขียนคำถามขึ้นมาเลยโอเคปะคือไม่ต้องรออีกฝ่ายนึงเข้าใจใช่ไหม
โอเค
อ่ะมา อ่ะมาใครถามก่อนเธอถามก่อนอ๋อโอเคเอามามา
แกมัน เขียนชื่อกูเป็นภาษาภาษาอังกฤษเขียนได้ด้วย
ง่ายมาก
ใช่เธอจำได้เหรอ
T ค่ะทุกคน A
อ่า อ่า
N
อืม
A
อืม
K
อืม
I
อืม
T
อ่า
K
อ่า
R U A V I L
เอาอะไร I หรือ A หรืออะไร
A
เป็นคำตอบสุดท้ายใช่ปะ
คำตอบสุดท้าย
ช่วยนะเขาให้เปลี่ยนได้เปลี่ยนปะ
เออ ไม่เปลี่ยนถูกปะ
เป็นคำตอบที่
เท่
ถูกต้องแล้วค่ะ
<laughs> คำถามคำตอบคำตอบสุดท้ายวันนี้แบรนด์เนมที่ออนชอบที่สุดในตอนเนี้ย
ตอนนี้ด้วยเหรอ
คือแบรนด์อะไร
ก็คือมีอย่างเดียว
มีอยู่ในอย่าง
โหง่ายมาก
อะไร
ตัว C นำหน้าครับ H A N E L Chanel เป็นคำตอบที่
รำคาญซื้อกระเป๋าให้กูด้วยงุนงิดแล้ว
ถูกต้องนะครับ
ปิดคลิปกันแล้วแหละบ๊ายบาย
เอ้ยมันเสมอกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเท่ากันอีกแล้วเหรอ
ไง เออก็มันเท่ากันโอเคก็เท่ากับว่าเราก็พอรู้ใจกัน
เราก็พอรู้ใจกันเสมอเสมอทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนแบบไม่ไหวละ
อ่ะปิดคลิปแค่ง่ายๆแค่นี้เหรอ
กูกูเหนื่อยละพอ
แล้วคือสรุปว่าของขวัญเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม
ง่ายๆแค่นี้ละ ไม่มี ก็เท่ากันไงคะแนนเท่ากันไง
อ่ากูอยากได้อะไรกูอยากได้ บอกน้องๆหน่อย
อ๋อไม่รู้
บอกน้องๆหน่อยกูอยากได้อะไรอะไรโชว์ดิโชว์ดิบอกว่ารู้อะ
ทำไม
โอ้ของวันเกิดอะถ้าสมมติว่าแบบเธออยากซื้อซื้อให้เขาได้
มึงอยากได้คอมใหม่อีก พวกจะแบบว่าคือจะทำอะไรบอกให้ตัดคลิปให้หน่อยก็แบบคอมมันช้าเนี่ยทั้งที่ว่าเร็วกว่าบ้านอื่นมากคอมมันช้าเนี่ยมันเป็นอะไร
ก็มันช้าแล้ว
พอบอกให้โหลดอัพคลิปอัพคลิปหน่อยเดี๋ยวอัพคลิปหน่อยเนี่ยโหลดช้ามากเลยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเป็นที่เน็ตมึงยังไม่ได้เป็นที่คอมหรอกสปอนเซอร์เข้าได้นะคะคอมพิวเตอร์สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะล่าสุดขอบคุณทุกคนมากนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะใครอยากทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาไว้นะโอเคไหมถ้าทำได้เราจะทำเนาะถ้าไหนทำไม่ได้ก็โอเคไว้ก่อนเดี๋ยววันไหนทำได้ก็ค่อยมาทำไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบา
ได้เลย บ๊ายบาย
ย